สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่สามสิบ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พาแฟนเพจแฟนคลับมาเที่ยว มาเบิ่งง้อทางจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้โอ้ มาเลยก็เห็นรถครับ ดำปื้อปื้อเลยครับ ผมพามาเบิ่งซื่อๆนะครับเด้อเปิด ราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาพร้อมครับงัวหลายนะครับเด้อ เอฟ ซี ทางชัยภูมิเพิ่นเรียกร้องมาเนาะครับว่าให้มาถ่ายทำให้แน่มีงัวหลายอยากขายออกเบิดเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า งัวหลายตัวห้าสิบหกสิบตัวเนาะครับเนาะจังถ้าเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ เดินทางเข้ามาใกล้สิฮอดแล้วเนาะครับเนาะ พิกัดอยู่กับตำบลนาเสียวอำเภอเมืองเนาะครับเนาะ นะครับ สองฝั่งข้างทาง จังหวัดชัยภูมิ เบิ่งป้ายไปน้ำกันเอาครับ ผมเป็นคนพื้นที่ผมเป็นคน ท้องที่นะครับเนาะ หอดหม่องใดอยู่หม่องใดแน่ก็บ่จักหรอกครับ จักแต่ว่าอยู่บนท้องถนนเนาะครับเนาะ ในเขตจังหวัดชัยภูมิ นะครับบรรยากาศสองฝั่งข้างทาง ภูเขาด้วยครับคุณ สองฝั่งข้างทางภูเขา แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าอยากให้ฮั้วเฉาเย่าไปไล่ให้นะครับเด้อ ทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ สั่งงัวกับฮั้วเฉาเย่านี่ก็ ส่งให้พร้อมส่งให้ฟรีพร้อมเนาะครับเนาะ ไปไล่ให้ฟรีพร้อมเด้อครับเด้อ สั่งจากฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ หนึ่งแหละครับฟรีได้ฟรีหนึ่งเนาะครับเนาะส่งฟรี แถม มีของแถมพร้อมนะครับเด้อ แถม ไล่ให้ฟรีขันอยากขายเนาะครับเนาะ มีสองฟรีครับ กับฮั้วเฉาเย่ามีแต่ฟรีกับฟรีครับผม แต่ว่าในด้านซื้องัวบ่ฟรีนะครับเด้อ งัวเนี่ยได้ซื้อเอานะครับเนาะแต่ว่าฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีครับสั่งจากช่องฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ราคาสิถูกหรือว่าสิแพงก็ตรงนั้นก็อยู่ดุลพินิจของ เอฟ ซี ดุลพินิจของแฟนคลับล่ะครับ พินิจพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะว่าถูกหรือแพง บางตัวถูกก็มีบางตัวแพงก็มีเนาะครับเนาะ นั่นก็พิจารณาเอาครับ แล้วได้ก็ว่าถูกก็แม่นเนาะครับเนาะว่าแพงก็แม่นนั่นนะครับแล้วได้ ก็แล้วแต่บางคนที่มุมมองแต่คนมันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ บางคนก็มักหลายแบบนี้งัวแบบนี้มักหลาย บ่แพงดอกข่อยมักแนวนี้ล่ะ จังซี่ก็มีเนาะครับเนาะ นานาจิตตังเนาะครับคนเฮา มักบ่คือกันเนาะครับเนาะ ผู้หนึ่งมักหนาหนาผู้หนึ่งมักสูงสูงผู้หนึ่ง มักหูยาวๆผู้หนึ่งมักงัวเล่ ผู้หนึ่งมักบิดบัตเตอร์บ่ผู้หนึ่งมักวากิว ผู้หนึ่งมักแบงกัดบ่โอ้หลายสายพันธุ์ครับงัวก็ได้ มักแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับแต่ละสายพันธุ์ก็แล้วได้ก็นั่นแหละครับ บามันหรือบาซินหรือบาหยังก็ช่างครับผมแล้วได้ก็จุดจบของ ชีวิตของงัวก็แล้วได้ก็คือ บั้นปลายชีวิตของงัวก็คือเข้าเขียงเนาะครับเนาะ ตรงนั้นก็วัฏจักรครับผม เป็นวัฏจักร คนคือกันนะครับผม เกิดแก่เจ็บตายเนาะครับเนาะ คนก็ได้ ต้นไม้คือกันครับผมเกิดขึ้นมาบ่โดนก็ตายคือกันครับต้นไม้ก็ได้ หานักต้นก็ตายไว้เนาะครับเนาะ ที่เห็นเทเลอร์เทเลียนี่ตายเด้ครับต้นไม้ก็ได้ มันว่าบ่ตายเด้ หานักต้นถูกฟ้าผ่าเพิ่นว่า หานักต้นถูกแมคโคร ถูกแมคโครจก ก็เรียบร้อยคือกันครับผม บางต้นก็ถูกฟ้าผ่าก็เรียบร้อยคือเก่าครับ ต้นไม้ก็ได้ ครับบรรยากาศสองฝั่งข้างทาง เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆอีกบ่กี่ หลักกิโลเมตรก็สิฮอดแล้วเนาะครับเนาะประมาณ ยี่สิบกว่าโลนี่แหละครับผม ก็สิฮอดหม้อง ฮอดบ่อนนะครับเนาะ พิเศษฮั้วเฉ่าเย่าไล่มื้อนี้ก็ ที่ใกล้เคียงจังหวัดชัยภูมินะครับเด้อ ก็สิมีโอกาสดีแน่แหละครับผม ใกล้ๆเขตจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะก็มีหลายจังหวัดครับผม เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าทุกผู้ทุกคนที่อยู่ใกล้จังหวัดชัยภูมินะครับเด้อ อยากมาเบิ่ง หรือว่าอยากมาต่อรองฮอดคอกก็ได้เด้อครับเด้อเปิดโอกาสให้เลยนะครับเนาะมื้อนี้ พิเศษพิเศษเป็นของขวัญให้ เอฟ ซี กับแฟนคลับ แฟนเพจแฟนคลับ นั่นแหละครับ พิเศษพิเศษฮั้วเฉาเย่าก็สิขันมาเบิ่งงัวอยู่พี่ก็สิพ้อฮั้วเฉาเย่าอยู่พี่เนาะครับเนาะ คาดว่าสิได้อยู่ หลายมื้ออยู่ครับผม จักสิหลายส่ำไหนก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะถ้า เอฟ ซี เรียกร้องมาว่าให้ถ่าอยู่หั่นน่ะ มื้อสองมื้อจังสิไปคือว่าอีก จักมื้อจักมื้อสิมาที่เนาะครับเนาะฮั้วเฉาเย่าก็ถ่าได้เด้อครับเด้อจังมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถึกตาตัวใดถึกใจตัวใดคือไว้วางใจฮั้วเฉาเย่าแล้วโอ้ยบ่ไปเบิ่งดอกเอามาส่งรถหน้าเจ้า ไปเชื่อเจ้าคักแล้วล่ะเอามาส่งรถฉันก็ได้นะครับเด้อ ในด้านราคาก็คือเก่าล่ะครับผม ตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่าในด้านรับประกันก็ คือเก่าเนาะครับเนาะในด้านส่งก็คือเก่า ถึงสิมาไกลก็คือเก่าเบิดซุแนวอยู่เด้อครับเด้อจากฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะชัวร์ๆครับผม สิถึกสิแพงนั่นอยู่ดุลพินิจของ เอฟ ซี ของแฟนคลับเนาะครับเนาะมักตัวใดก็เลือกเอาครับผม ไปง่ายๆนะครับ งัวกิโลละ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยสามเนาะครับเนาะ นั่นก็เบิ่งเอาครับผม ว่าสิถึกสิแพงกับเปรียบเทียบเบิ่งเอานะครับเนาะโอ้ตัวนี้เป็นตะคุ้มค่าครับล่ะ จังจะตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อตรงนี้ก็ เมื่อวานยังบ่ทันเข้าใจอีหยังเอ่อเกี่ยวกับมัน เก่งกับเรื่องงัวปานใดก็ปรึกษาได้เลยครับเด้อ ปรึกษามันว่าเสียเงินนี่ครับปรึกษาฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะฟรีคือเก่าครับผม ในด้านประสบการณ์ในด้านดูแลงัวเบิ่งงัวนี่ก็ พอโตคือกันครับผม บ่แพ้ผู้ใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็แพ้ผู้เก่งกว่านะครับผม ในด้านเบิ่งงัวนะครับเนาะ ปรึกษาได้ทุกแนวแหละครับผม งัวถือกันสิมีอยู่สองบอลนะครับเด้อ ตรงนี้ก็อยากบอก เอฟ ซี อยากบอก แฟนคลับแฟนเพจแน่นอนครับเนาะ งัวถือสิมีอยู่สองหม่อง หนึ่งหม่องใดดีครับ หนึ่งหม่องเขาเจ้าอยากขายนะครับเด้อถือแน่นอนครับ หม่องเขาเจ้าอยากขายจังไดก็ถือครับผม แต่ว่าหม่องถือกว่านั้นก็มี ตั้งใจฟังนะครับหม่องใดดีครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเนาะ หม่องที่ถือกว่านั้นนี่ดีก็คือหม่องจำเป็นต้องขายนะครับนั่นแหละครับถือแน่นอน ถือเป็นถือครับสองหม่องนี่นะครับเนาะ หม่องจำเป็นต้องขายนี่ถือเป็นถือเลยครับผม ปฏิเสธว่าได้เลยนะครับเนาะหม่องจำเป็นต้องขายนี่ถือทุกหม่องทุกบ่อนแล้วครับ